ป๊าป๊ามานี่หน่อยค่ะ
อีหยัง
หวีผมให้หน่อยค่ะบิ๋มจะแต่งหน้า
หวีผม
ค่ะ
ห่วยมัน <laughs> เร็วสิฟ้าวไปธุระ
<laughs>
<laughs> เอาหวีหวี
ปกติเขาจะทำให้ลูกบ้างค่ะ วันนี้ลองมาทดสอบฝีมือค่ะ ทำให้คุณแม่บ้างนะคะ
<laughs> ลูกบ่อยู่ลูกบ่อยู่ <laughs> เฮ็ดให้แม่มันนี่แหละ <laughs> คือบ่ล่ะพี่น้องนะก็ธรรมดา
มีบ้างค่ะมีบ้าง ความอ่อนโยน
<laughs> เอาเปียบ่เปียแบบแม่นจูเลยเนาะ <laughs> ถักไป แล้วก็ถักมา <laughs> ถักมา แล้วก็ถักไป โดยประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ
เอาติดกิฟด้วย เสร็จยัง
เดี๋ยวดิ ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ เคยเฮ็ดให้เมียเจ้าบ่ล่ะ <laughs> เฮ็ดให้เด็กน้อยก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะ ก็ <laughs> เฮ็ดให้ลูกไปโรงเรียนนั่นนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งฝีมือ
ทำให้ดีๆป๊าป๊าทำให้สวยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีรางวัลชิ้นงามให้ค่ะ
<laughs> อหย่างน้อรางวัลน่ะ <laughs> แม่นแท้บ่ให้แท้บ่
ให้ ให้ออกไปข้างนอกแล้วไม่อายใครนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวจะมาดูฝีมือกัน
ให้แท้เลยบ่รางวัลนี่
ให้ให้ค่ะ
บ่ให้บักเหงกใส่เด้
มาดูผลงานนะคะ ว่าจะออกไปข้างนอกได้หรือเปล่านะคะ
<laughs> ใส่ได้บ่พี่น้องนะมีโบมีโบ
ติดกิ๊บด้วย ติดโบ
ติดโบ
ชมพูหวานแหวว
<laughs> สีชมพูอีกต่างหาก <laughs> ไหนเบิ่งดู <laughs> คือบ่ งามหรอบ่ ออกข้างนอกได้บ่ <laughs> ตรวจเบิ่งก่อนมันคือบ่สิเด้ <laughs> กรูด <laughs> เอาโอเคเนาะเบิ่งด้านซ้าย
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
เบิ่งหน้าตรงๆนี่ <laughs> เป็นไดล่ะใส่ได้บ่ล่ะ <laughs> ฝีมือ
ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ใช้ได้อยู่ค่ะ
แล้วรางวัลน่ะ
<laughs> รางวัลเหรอคะ
เออ เร็วอีหยัง
ไม่ใช่ <laughs> กระเป๋ามะเงกมะเงก
ห่วยบ่ให้ก็มาเงียกแล้ว เร็วรางวัล เท่าเนี้ย เออยังสิซื่นใจได้ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิออกไปหากินเขาแล้วก็เขาเลยเขาป่าไปเลย ชีวิตประจำวันบ่ได้เข้ากะบ่ได้เข้าเวร เนาะล่ะเด้อ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นชีวิตประจำวันประมาณนี้ค่ะ ไม่แต่จริงๆแล้วอยากแต่งตัวสวยๆไปเที่ยวตามห้างนะคะ โอกาสน้อยเหลือเกินเหลือเกินค่ะ เข้าแต่ป่าเลยค่ะนั่นค่ะ
ไปบ่ได้ดอก
นั่นแหละค่ะ
มันเสี่ยง เฮาเข้าป่าดีกว่าปลอดภัยสูงเยอะ
ป่า ป่าคือห้างสรรพสินค้าสำหรับพวกเราที่สุดแล้วค่ะ ไปหาเก็บเห็ด
เติมมื้อละนิดมื้อละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดเฮ็ดได้นะพี่น้องทุกคนเฮ็ดได้ทุกครอบครัวเฮ็ดได้ก็จังซี่นะ <laughs> ไปใส่ก็อีหลางมื้อนี่
เข้าป่าค่ะ
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดค่ะ
<laughs> ไปบ่พี่น้องไปเก็บเห็ดน้ำกะอีสานบ่เจ้า <laughs> มื้อนี้สิได้พอแกงบ่ล่ะฮึ
แต่งตัวพร้อมแล้วค่ะ ทรงผมก็พร้อมเข้าป่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันค่ะ ไปค่ะ ไป
ไป ไปมา อีหล่า ไปเลี้ยงควายแม่ ไปขี่เอารถไป
นายฮ้อยหรือนางฮ้อย
ได้กินควายเนี่ยมัน คิดฮอดถึงแต่เป็นเด็กน้อยผมเด้พี่น้องเนาะ <laughs> กำลังสิขึ้นอาบน้ำแล้วแล้วก็สิ ขึ้น ไปนอนคอกโอ้ลูกจากความปันยัง ลูกจากความวัวคนผมตัวนี้งามบ่พี่น้องงามบ่ ตัวใดงามเอา ควายดอนหรือเปล่า